บอกกันสักที ทางที่มี วิธีคุณ
สวัสดีครับ ชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมี keyboard นะฮะจากค่าย TESORO นะครับในชื่อรุ่น Excalibur Spectrum นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาใช้ชื่อ Spectrum เนี่ยเป็นตัวแทนของการที่จะ Fully หรือว่าแบบใช้สีแบบได้เต็มข้อเลยนะครับ ก็คือ อารมณ์แบบ RGB เหมือนเจ้าอื่นนะครับผมแต่ว่าเขาเคยใช้ RGB ไปแล้ว แต่ว่าตัวนั้นจะเป็น RGB แบบปรับได้ทั้งแผง แต่ว่าอันนี้ปรับที่ทีละปุ่มเลยนะครับ มาดูกันที่ฟีเจอร์หน้ากล่องนะฮะ ทางซ้ายสุดก็จะมีบอกว่าจะเป็น spectrum เลยนะครับผม spectrum ก็คือเป็นสายรุ้งมาเลยนะครับลายเฉดสี 16.8 ล้านสีทุกปุ่มนะครับ แล้วก็ที่หน้ากล่องก็จะมีโชว์ให้ดูเลยแบบนี้นะครับ ขวาล่างนะฮะก็จะบอกว่าใช้สีได้ทั้งหมด 16.8 ล้านสี แล้วก็ ตัวปุ่มแต่ละปุ่มที่เป็น mechanical เนี่ยกดได้ถึง 60 ล้านครั้งนะครับผม แล้วก็ส่งข้อมูล 1,000 เฮิรตซ์นะฮะ แล้วก็มีตัว memory ในตัวนะครับ 512 KB นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น Full and Key Rollover นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนด้านมุมอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนนี้ฮะ นี่ ก็จะมีสวิตช์อยู่ที่สีฟ้า สีแดง สีดำ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เป็น Kailh นะครับ เป็น Kailh Switch Mechanical Kailh Switch นะ ที่เหลือก็ด้านหลังฮะ นี่ ก็เป็นฟีเจอร์ หลักๆ อารมณ์ประมาณว่า จากเทคด้านหน้าเนี่ยก็มาเป็นตัวภาพด้านหลังนะครับ ใช้งานคู่กับตัวซอฟต์แวร์ของ TESORO ได้ด้วยนะครับ ก็หมดหน้าที่ของกล่องแล้วนะฮะปึ๊บ เปิดเข้ามาที่ตัวกล่องนะครับผมก็จะเจอกับตัวคู่มือ แล้วก็ตัวอารมณ์ประมาณแบบโบชัวอันนี้คือแบบสินค้าของเขามีอะไรบ้างนะฮะจากทาง TESORO นะครับนี่ keyboard หูฟังนะฮะ แผ่นรองเมาส์จากที่เห็นยังไม่มีเมาส์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นคู่มือนะครับ เปิดมาจะเป็นภาษาต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครงงหรือว่า ใช้ไม่เป็นยังไงเนี่ยสามารถเปิดดูได้เลยนะครับเขาจะอธิบายพวกปุ่ม การกดคู่กันต่างๆ ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ นี่ แล้วก็ถัดมานะฮะ นี่ฮะ keyboard TESORO Excalibur Spectrum นะครับ นี่จะให้ดูแสงสี อันนี้คือโหมด Rainbow นะครับ Rainbow ยังไงเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องโหมดแสงให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามาดูเรื่องของ Layout กันก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวาเนี่ยนะฮะก็จะเป็น keyboard รูปร่างหน้าตามาตรฐานนะครับ มาตรฐาน แบบเป็น full layout เลยนะครับ ก็ครบทุกปุ่ม แต่ว่ามันจะไม่มีพวกปุ่มมาโครพิเศษอะไรเพิ่มขึ้นมาก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ไล่มาจากด้านบนนะครับจะมีโลโก้ของ TESORO แทน ESC นะครับหรือว่า Escape แล้วก็ถัดมาเป็นการเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์1ถึง5นะครับผมตรงนี้เป็นกลุ่มโปรไฟล์ อันนี้คือการล็อก Windows Mode นะครับ แล้วก็mute เสียงเพิ่มเสียงต่างๆ อันนี้คือ Multimedia Key กลุ่มนี้คือ Multimedia Key นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็น Game Mode กับ PC Mode อ่าฮะ ลงมาตรงนี้นะครับผมจะเป็น 6 ปุ่มกับ N key rollover นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Macro Record แบบ Record สดเลยนะฮะ แล้วก็ตรง numpad เนี่ยไม่มีอะไรนะครับ เราจะมาดูตรงนี้ที่เป็นการปรับแสงไฟเอฟเฟกต์นะครับ บนกับล่างเนี่ยเป็นการปรับความเข้มนะครับนี่ฮะ ฟังก์ชันล่างก็จะค่อยๆอ่อนลงจนดับไปนะครับ อันนี้ก็จะน่าจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับคือการปรับความเข้ม ส่วนโหมดของไฟเนี่ยนะครับ เรามาดูกันเลยแล้วกัน ผมจะไล่ไปที่อันสุดท้ายเลยนะฮะ อันนี้คืออันแรกนะครับ โหมดแรกก็คือ มันเป็นแบบว่า static เลยครับผมก็คือตัวไฟเนี่ยจะนิ่ง ปรับได้ตามสีต่างๆ 16.8 ล้านสีที่เราต้องการ คือสามารถปรับได้ที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวซอฟต์แวร์อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็โหมดที่ 2 ครับผม ก็จะเป็นนี่ฮะ trigger คือกดปุ่มไหนสว่างปุ่มนั้นนะครับ กดปุ่มไหนสว่างปุ่มนั้นนะครับ แล้วก็โหมดที่ 3 อันนี้คืออารมณ์ประมาณแบบกดแล้วมันเป็นน่าจะ ripple นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือกดปุ๊บแล้วก็จะกระจายซ้ายขวานะครับ กดตรงไหนก็จะเริ่มจากจุดนั้นไปนะครับ กระจาย โหมดที่ 4 อันนี้สวยงามดีฮะ เป็น firework นะครับ ก็คือเป็นดอกไม้ไฟ กดปุ๊บเขาก็จะมี mix สีอื่นเข้ามาด้วย สมมติถ้าเกิดเราตั้งให้พื้นฐานเป็นสีแดงเนี่ย เขาจะตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับ นี่สวยงามดี แล้วก็อันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระจายออกแบบเป็นแถวเดียวนะ อารมณ์แบบนั่นแหละฮะ cross กัน กดตรงไหนก็ตรงนั้น คล้ายๆ Ripple ครับ แต่ว่า Ripple เนี่ยเขาจะเป็นทั้งแผง แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นๆไปนะครับ นี่ ต่อไปฮะ โหมดที่เท่าไหร่แล้วลืมจำนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น breathing นะครับผมก็คือสว่างแผ่วสว่างนะฮะ อันนี้คุ้นเคยกันดี อันนี้เป็น rainbow ครับ จากซ้ายไปขวา ส่วนใหญ่คนที่ซื้อ RGB ไปใช้เนี่ยมักจะชอบใช้โหมดนี้เพราะว่ามันเต็มข้อที่สุดแล้ว มันฟุ้งฟิ้งที่สุดแล้วนะครับผม ครบทุกสีในโหมดเดียว แล้วก็อันนี้รู้สึกจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าอยู่ในกลุ่มของคีย์การเล่นเกมนะครับ โดยเฉพาะดูจาก layout ที่เขียนไว้เนี่ย ที่วางไว้เนี่ยนะฮะ น่าจะเป็น FPS นะครับ มีตัว B ด้วย น่าจะเป็นเคาน์เตอร์หรือเปล่านะครับ เพราะว่า B แล้วก็ซื้อของแล้วก็เดินนะครับผม WASD นะฮะ QER น่าจะเป็นเกม FPS แหละครับผม สายของเราเลยนะฮะ โอเค นอกจากพวก layout ต่างๆ แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็จะให้ดูที่ความมิติแล้วกัน มิติของ keyboard นะฮะ ความหนาของเขานะครับ ตัว TESORO Excalibur เนี่ย body ของเขาปกติเนี่ยจะเป็น body ที่ค่อนข้างหนาอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะยกให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ ขอบหนาฮะ แต่ไม่นุ่มนะ นี่ฮะ เป็นพลาสติกนะครับผม เป็นพลาสติก แข็งแรงดีครับ น้ำหนักยกขึ้นมาเนี่ยถือว่าไม่ได้หนักมากนะฮะ ถ้าเกิดเทียบกับ mechanical แบบตัวอื่นๆหรือก่อนหน้านี้นานๆเนี่ยมันอาจจะหนักกว่านี้นะครับผม ดูด้านหลังครับผม นี่ ด้านหลังก็ไม่มีปุ่มอะไรพิเศษหรือว่าพอร์ตอะไรพิเศษ แต่ว่ามีรอยปั๊มอยู่นะครับ ซึ่งน่าจะเป็น body เดียวกัน แต่ว่าอาจจะเป็นตัวที่รุ่นที่สูงกว่านะฮะเขาถึงจะเปิดใช้พวกพอร์ตUSB แล้วก็เสียงนะครับ ด้านใต้ครับ ด้านใต้ก็จะมีตัวปรับระดับความสูง ซึ่งเป็นมาตรฐานของ keyboard ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวยึดกับตัวโต๊ะเนี่ยจะเป็นแบบขรุขระ นะฮะ เป็นขรุขระ4จุด นะครับผม โอเค เราดูตรงจุกสัญญาณนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นการกระชากนะฮะ สามารถที่จะแบบโค้งงอได้ นะครับ โค้งงอได้ ตรงนี้เนี่ยทำไว้แบบนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ เวลาเรากระชาก keyboard แล้วยังไงมันจะช่วย save ไม่ให้ตัวคู่ออกมันขาดออกมานะครับ มาดูตัวส่งสัญญาณฮะก็จะเป็น USB Gold Plate นะครับ Gold Plate นี่ฮะ เป็นบอกไว้เลยว่าเป็นของ TESORO นะครับผม แล้วก็ตัวสายสัญญาณเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสายสัญญาณแบบสายถัก แล้วก็สายค่อนข้างหนานะครับ สายเส้นหนาเลยพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แข็งแรงดีมากนะครับ สายถักแบบนี้ โอเค เราไปดูในส่วนของการทดสอบ anti ghosting กันฮะ ว่าเขาใช้ N-Key Rollover ได้แบบเต็มรูปแบบแค่ไหนนะครับ รวมไปถึงการใช้งานซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ เรามาทดสอบ keyboard ghosting กันนะครับผมกับตัว TESORO Excalibur Spectrum ตัวนี้นะครับ เราขอทดสอบที่ตัวโหมด N-Key Rollover เลยแล้วกัน เพราะว่าไอตัว 6 ของมันเนี่ยก็กดได้ 6 ปุ่มอยู่แล้วนะครับ นี่เราเปิด N-Key Rollover ไว้แล้วนะฮะ กดไป 4 8 นะครับ 9 10 หมดนิ้วแล้ว อันนี้ก็คือเราจะมาละเลง มือลงไปนะฮะ ทาบลงไป ทาบลงไป ก็เห็นอย่างนี้แล้วนะฮะ ก็หายห่วงครับผมเรื่องของ N-Key Rollover นะครับ มาดูในส่วนของการใช้งานเจ้าซอฟต์แวร์ของ Excalibur ตัวนี้นะครับ ก็ มันเป็นซอฟต์แวร์หน้าเดียวเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบเท่ๆสไตล์ TESORO อยู่แล้วนะครับ มาบรรทัดแรกเนี่ยก็จะเจอกับการปรับโหมดนะฮะ อันแรกเลยจะเป็น PC Mode นะครับ แล้วก็ไล่มาเป็นโปรไฟล์ 1-5 ก็จะเห็นได้ว่าตั้งโปรไฟล์ได้ทั้งหมด 5 โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่คิดจะตั้งค่า Key Assignment เนี่ย จะต้องเลือกไปที่โปรไฟล์ 1-5 ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใช้งานที่ PC Mode อยู่มันจะกดอะไรตรงนี้ไม่ได้เลยนะฮะ เราต้องกดเลือกโปรไฟล์ 1 ก่อน แล้วก็ มันถึงจะจิ้มได้เป็นสีเหลืองๆนะครับผมนี่โบ๊ะ ก็จะมีขึ้นมาเป็น Macro Setting นะครับ เป็น Key Assignment เป็น Launch Program นะครับนู่นนี่นั่น อันนี้คือจะสามารถตั้งค่าแต่ละปุ่มแต่ละปุ่มได้ตามใจของเรานะฮะ เปลี่ยนจาก F4 เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เผื่อเราจะต้องการให้มันเป็นอะไรที่เราต้องการมากกว่า นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิด ในอันนี้คือกลับมาที่ PC Mode นะครับ อันนี้คือการใช้งานแบบดั้งเดิมนะครับ Key Assignment จะไม่ถูกมันจะไม่ถูกทำงานนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนที่ตั้งค่าได้คือการ sync โปรแกรมนะครับผมเลือกปุ๊บเนี่ยจะมาให้เลือกว่าเราจะให้กด sync โปรแกรมอะไรบ้างนะฮะก็ประมาณนี้ แล้วก็ disable คือการปิดไปเลยว่าเราจะไม่ใช้งานปุ่มนี้นะครับผมแล้วก็ตั้งไปตั้งมาถ้ามันเละเทะขึ้นมาเนี่ยก็สามารถตั้งให้เป็น default ได้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะ แล้วก็ซ้ายล่างเนี่ยคือจุดที่เราจะมาตั้งแสงไฟนะครับ อันนี้คือมันเป็นแสงไฟที่อยู่ในโหมดดั้งเดิมของเขานะครับ standard นะครับ อันนี้คือสีเหลืองที่ผมตั้งไว้นะฮะเราอยากตั้งให้เป็นสีแดงปุ๊บก็เลือกเลยฮะสีแดงหรือว่าลาก ไปตามจุดต่างๆที่เป็น 16.8 ล้านสีตรงนี้ หรือว่าใส่โค้ดลงไปเลยก็ได้นะถ้าใครแม่นเรื่องโค้ดนะครับ พอเป็นสีแดงปุ๊บก็ apply ไป แล้วก็จะเป็นสีแดงทันทีนะครับ สีตรงนี้เนี่ยจะโชว์ในโหมด standard เท่านั้นนะครับผมไม่งั้นเขาจะเล่นเป็นสีอื่นแทน พอตั้งเสร็จก็กด exit ออกมานะครับ แล้วก็ Lighting Effect นะฮะโหมดที่ 2 ตัวนี้คือการปรับเอฟเฟกของแสงนะครับ Standard Trigger Ripple Firework นะฮะอย่างที่เห็นกันแล้วก็ผมก็ได้เปิดให้ดูไปแล้วในช่วงแรกของการรีวิวนะฮะ อันนี้ก็จะมาให้ดูตัวอย่างก็คือ radiation นะครับอ่ะไฟเอา firework ดีกว่า มันเห็นได้ชัดกว่านะครับอันนี้ ไอตัวที่เป็น standard ก็จะหายไปก็จะกลายเป็นตัว firework แทนนะครับ นี่ประมาณนี้ฮะกับการตั้งค่าซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้เราใช้งานได้ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ใช้งานเจ้า Excalibur Spectrum ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการใช้งาน ซอฟต์แวร์แล้วก็การทดสอบ Anti Ghosting ครับเรียกได้ว่า N Key Rollover นี่ทำงานกันเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะที่ลืมให้ดูกันไปในช่วงแรกคือการ ให้ฟังเสียงและให้ดูสวิตช์ของ Kailh นะครับผมนี่ Kailh Switch ก็หน้าตาแบบคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ ปุ่มสวิตช์เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ซึ่งใช้งานได้กับ Keycap ทั่วไปมาตรฐานทั่วไปได้เลยนะครับนี่ แล้วก็แต่ละปุ่มแต่ละปุ่มของเขาเนี่ยจะมี LED หลอด LED อยู่ทุกปุ่มนะครับ เวลากดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะสว่างนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้เปิดให้ดูตลอดเพราะว่ามันจะสะท้อนไม่เห็นสวิตช์นะครับ แล้วเราจะมาลองฟังเสียงนะฮะ Kailh Switch ที่เป็น blue กันนะฮะว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะเสน่ห์ของ Blue Switch ทุกสีทุก เสน่ห์ของ Blue Switch ทุกยี่ห้อเนี่ยครับก็จะมี ความดังนะครับเป็น 2 จังหวะแบบ clicky นะครับคือกดลงไปเนี่ยเสียง keycap กระทบกับสวิตช์เนี่ยจะดังพอสมควรนะครับ ประมาณนี้ฮะก็ส่วนใหญ่จะชอบกันนะครับสำหรับเกมเมอร์ไทยเรานะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะแบรนด์ TESORO นะครับผมก็มีขายตามร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วนะฮะ แล้วก็ครบถ้วนทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับสามารถหาซื้อได้โดยเฉพาะรุ่น Spectrum ตัวนี้นะครับ วันนี้ผมและ FPSThailand ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
โปรดเห็นใจฉันหน่อย ปล่อยให้ตัวฉันไป